ดังข้าพเจ้าทั้งหลายขอโอโกาสกลับลาพ่อแม่ญาติพี่น้องท่านภูธาสานิกชนทั้งหลายเพื่อบรรพชาณบัตนี้ตลอดระยะเวลาที่ต่างต้องเวียนว่ายตายเกิดถือกำเนิดในวัตตะสงสารหากข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประพฤติผิดพลาดล่วงเกินต่อท่านทั้งหลาย ในที่ต่อหน้าก็ดีในที่รับหลังก็ดีทั้งมีเจตนาก็ดีทั้งไม่มีเจตนาก็ดีที่ระลึกได้ก็ดีที่ระลึกไม่ได้ก็ดีนับตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็ดีทั้งในปัจจุบันชาติก็ดีขอท่านทั้งหลายโปรดอาโหสิกรรมงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้นให้แก่ข้าพรเจ้าทั้งหลาย ผู้จะบัติประชาอุปสมบทในบัตรนี้เพื่อความบริสุทธิ์เพื่อความบริบูรณ์เพื่อความอยู่เป็นสุขในภูมิจันทร์และเพื่อประโยชน์แก่การทําให้แจ้งซึ่งพระนิพพานขอข้าพระเจ้าทั้งหลายในปัจจุบันชาตินี้เทินสาธุนะครับสาธุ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 อนุโมทามิค่ะ